สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะพาไปดูมอเตอร์ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมอเตอร์ที่หาดูได้ไม่ง่ายนะครับถ้าเป็นขนาดเล็กๆก็จะหาดูได้ง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นขนาดใหญ่ๆจะเป็นอะไรที่หาดูได้ยากนะครับสำหรับมอเตอร์ชนิดนี้นะครับก็มีชื่อเรียกว่า Permanent Magnet Synchronous Motor นะครับหรือว่าเป็น Synchronous Motor ที่มีโรเตอร์เป็นแม่เหล็กถาวรนะครับ สำหรับหน้าตาของโรเตอร์ที่เป็นแม่เหล็กถาวรนะครับหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็ดูจากรูปนะครับดูจากตัวโรเตอร์นะครับซึ่งก็จะเห็นว่าที่ตัวโรเตอร์ตรงนี้นะครับก็จะมีผง นะครับมีฝุ่นที่มีองค์ประกอบของเหล็กเกาะอยู่นะครับแล้วก็เป็นแนวให้เห็น นะครับว่า แม่เหล็กฝังอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับซึ่งก็จะเป็นรูปชัดเจนนะครับ ทุกท่านลองสังเกตดูนะครับแอดมินจะหยิบฝุ่นนะครับซึ่งฝุ่นตรงนี้มีองค์ประกอบของผงเหล็กอยู่นะครับ แล้วก็จะโรยลงไปนะครับก็จะเห็นว่าฝุ่นก็จะลงมาเกาะตรงแนวที่เป็น แม่เหล็กนะครับจะไม่กระจายไปตรงไหนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ชัดเจนนะครับว่าโรเตอร์ตัวนี้เป็นแม่เหล็กถาวรนะครับถ้าเป็น โรเตอร์ทั่วๆไปนะครับที่ไม่มีแม่เหล็กเป็นองค์ประกอบนะครับเป็นโรเตอร์ของมอเตอร์เหนี่ยวนำเนี่ยเราก็จะไม่เห็นปรากฏการณ์ในลักษณะนี้นะครับ สำหรับสเตเตอร์ของมอเตอร์ตัวนี้นะครับก็ตรงนี้เลยนะครับซึ่งเขาก็ทำการแยกส่วนไว้นะครับแล้วก็พักไว้นะครับใช้พลาสติกห่อหุ้มไว้กันฝุ่นไว้นะครับ และสำหรับประเด็นที่แอดมินบอกว่าเป็นอะไรที่หาดูได้ยากนะครับก็เนื่องจากว่า มอเตอร์ชนิดนี้เนี่ยนะครับโดยทั่วไปก็จะเป็นมอเตอร์ขนาดเล็ก เป็นมอเตอร์ขนาดไม่ใหญ่นะครับเนื่องจากข้อจำกัดของเทคโนโลยีทางแม่เหล็กนะครับก็เลยทำให้มอเตอร์ตัวนี้ไม่สามารถที่จะพัฒนาขนาด ให้เป็นขนาดใหญ่ได้นะครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับประมาณ10กว่าปีก่อนแอดมินเคยเห็นตัวหนึ่งนะครับก็ มีขนาด400กว่ากิโลวัตต์นะครับซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าใหญ่มากแล้วนะครับซึ่งเขาเอาไปใช้กับ warehouse นะครับ warehouse อัตโนมัติที่ใช้ เก็บรถยนต์นะครับก็คือยกรถยนต์ขึ้นไปเก็บไว้นะครับก็จะใช้ PLC Control ผ่านได้แล้วก็ Control มอเตอร์ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นการควบคุม ตำแหน่งนะครับ แต่สำหรับมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นมอเตอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่าที่แอดมินเคยเจอถึงเท่าตัวนะครับ ตัวนี้มีขนาด1,000กว่าแรงม้านะครับ ซึ่งแอดมินเคยไป service นะครับ ก็จะเห็น nameplate นะครับว่ามีขนาด1,000กว่าแรงม้านะครับสำหรับมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เวลา service ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้นะครับโรเตอร์เป็นแม่เหล็กถาวรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า โรเตอร์มีการขยับหรือหมุนเคลื่อนที่นะครับ มอเตอร์ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น gen ในทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่กำลังทำการ service นะครับทำการต่อสายนะครับ หรือทำการ service ที่สายของมอเตอร์ หรือที่ขั้วของมอเตอร์ต้องระวังนะครับ เวลา service ต้องทำการล็อกเพลาไว้ให้ดีนะครับ อย่าให้มีการเคลื่อนไหว เพราะว่าถ้ามีการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็ มอเตอร์ตัวนี้ก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เป็นอันตรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาสวิตช์มอเตอร์ตัวนี้ต้องระวังนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ